ค่ำคืนนี้มีใครเคยแหงนมองดวงดาว แล้วจู่ๆก็ฝันเห็นยานอวกาศลอยอยู่ตรงหน้าบ้างไหมครับ ความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไร ตื่นเต้น สงสัย หรือว่าหวาดกลัว ยานอวกาศในความฝันบ่งบอกถึงการเดินทางครั้งใหม่ครับ ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพ แต่อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต การก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ หรือการค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้มาก่อน มันคือสัญญาณว่าคุณพร้อมแล้วที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆ ออกจาก comfort zone และเปิดรับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและแรงบันดาลใจของคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาคุณไปสู่มิติใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเติบโตครับ และเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้คือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม สอง เจ็ด ห้า แปด เก้า หนึ่ง ขอให้โชคดีและมีความสุขในทุกความฝันของคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคำทำนายฝันต่อไปนะ